สวีดัสสวัสดีครับ มาพบกับผมซุปเปอร์วันทีวีนะครับ มาอยู่กับผมมิสเตอร์เอครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวาดบูสนะครับบูส บูส บูส บูสเฮียอะไรไม่รู้ หลังจากที่ผมวาดอุซปไปแล้วครับ ผมจะวาด นักดนตรีโครงกระดูกของกลุ่มหมวกฟางลูฟี่ครับบูสนี่นะครับ บูสนี่ก็วาดไม่ยากนะครับผมเขาว่าบางคนอาจจะว่าพี่ทำไม3 นาทีมันสั้นจังมันวาดไม่ได้ค่อยยากครับผมบูสมันไม่ค่อยมีมันไม่มีกล้ามเนื้อพูดง่ายๆมันไม่มีกล้ามเนื้อก็แค่วาดขาให้เรียวๆหน่อยก็แค่นั้นครับผมไม่ได้วาดอะไรมากนะครับผม นี่ครับจบครับเสร็จแล้วนะครับ นี่แค่ว่าแล้วก็วาดหน้าครับผม บนหน้าก็เป็นโครงกระดูกครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมวาดแบบเป็นโครงกระดูกอย่างนี้ครับแล้วก็วาดผมทรงแอฟโฟครับยุค 80 ไม่ใช่ยุค 60 40 ครับทรงแอฟโฟนี่ครับ นี่ครับเป็นตอนสมัยนั้นเป็นยุคที่ทรงที่ฮิตมากครับแล้วก็ไม้ข้อเท้าครับยืนลืมไม่ได้ครับไม้เท้าที่มีดาบอยู่ข้างในครับผมแค่นี้นะครับแล้วก็ลบออกแล้วก็เติมลายเส้นด้วยปากกาหมึกซึมนะครับผมเพื่อให้ภาพมันชัดแล้วก็เห็นมากยิ่งขึ้นประมาณนี้ครับผมถ้าใคร ผมก็จะวาด โครงกระดูกแล้วว่าจะวาดชอปเปอร์ค่อยวาดแฟรงกี้นะครับผมแล้วนามิกับโรบินจะมาตอนสุดท้ายครับผมมาเป็นผู้หญิงก็มาด้วยกันมาเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมว่าจะที่เหลือ นามิโรบินเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาวาดตามที่ ทุกคนขอนะครับถ้าอยากผมวาดอะไรก็ขอมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ครับ ถ้ามันวาดถ้ามันง่ายนะครับถ้ามันพอผมพอวาดได้ผมก็จะพอวาดครับนี่ครับมือวูดมันก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นแค่โครงกระดูกครับไม่ต้องเพิ่มอะไรมากครับนี่ครับ ใส่สีดำครับผม ชุดมันก็เป็นชุดตอนยังไม่หลัง2 ปีนะครับเป็นชุดเก่าๆอยู่ครับแต่ว่าผมโอ้ลืมวาดรอยขาด นะก็ไม่เป็นไรแล้วครับที่จริงว่าจะลืมวาดรอยขาดที่จริงเสื้อของบูธนั้นหลังจาก ที่พบกับลูฟี่ที่เกาะของโมเรียแล้วมันต้องมีชุดมันต้องชุดมันต้องขาดนะไม่เป็นไรครับ เอาแค่นี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็โอเคอยู่ครับ นี่ครับ สีก็มันนี้ครับมันไม่ได้ยากอะไรครับ วูดขาของวูดมันก็มีแค่นี้ครับผม กล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยมีครับมันก็มีแต่โครงกระดูกครับมันก็เลยลงง่ายหน่อยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เติมเข้าอีกเล็กน้อยแล้วก็ทรงผมแอฟโฟสีดำครับผมทรงผมเอโซสีดำใส่ให้เข้มๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครวาดได้ก็วาดตามผมนะครับผมอันนี้วุฒนะครับมันวาดไม่ได้ยากครับผมแล้วก็ทรงผมสีดำครับผม นี่ครับ หมวกก็คงจะทำเป็นสีดำนะครับ ผมคิดว่านะ หมวกก็คงจะเป็นสีดำนั่นแหละ ก็ใช้ปากกาหมึกซึมตัดกับเมจิกครับเพื่อทำให้มันสวยขึ้นครับเสร็จแล้วครับ ถ้าใครอยากผมวาดอะไรก็โปรดคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แต่ว่าผมจะวาดสมาชิกกลุ่มหมวกฟางให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยจะวาด ภาพที่คุณขอนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องของผมครับผมซุปเปอร์วันทีวีครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับผมครับ